เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะเจอกันทุกวันนะครับผมกับกิจกรรมดีสำหรับคนที่มียอดเติมหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปสามารถลุ้นรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะเข้าร่วมกิจกรรมรวมตอนสามทุ่มของทุกวันนะจ๊ะ ไปลุย หนึ่งสี่หนึ่งครับผม ห้าเจ็ดเก้า หกห้าศูนย์ครับ เก้าสามแปด ห้าศูนย์ศูนย์ครับ เก้าสองสี่ครับผม เก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามหกศูนย์ครับ สามห้าหก สามห้าศูนย์ สองสามสาม หนึ่งศูนย์เก้า เก้าห้าสอง สามหนึ่งหนึ่งครับผม สี่สามศูนย์ สามแปดสี่ครับ เก้าห้าหนึ่ง สี่สามแปด สี่สามหก เจ็ดหนึ่งเจ็ด สี่สามห้า เก้าสองสี่ เจ็ดเก้าหนึ่ง เก้าสี่สาม แปดสองแปด หกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหก สี่ศูนย์เก้าครับ สามสามสาม แปดแปดสาม หนึ่งสองสอง สองสามแปด สามอ่าหกสามศูนย์ เก้าห้าแปด ต่อไปครับ หกแปดเก้า แปดสามแปดครับ สามห้าสี่ ศูนย์หกแปด หกห้าหนึ่ง หกสี่ห้า ศูนย์ศูนย์สี่ครับ สี่สองแปดครับ สี่ศูนย์สาม หกหกห้า หกห้าหก หนึ่งสี่เจ็ด หกสี่ศูนย์ สองสี่หนึ่ง หกห้าสาม ห้าห้าสอง หกสองสอง หนึ่งเก้าสอง หกหนึ่งสอง สามศูนย์สาม สามห้าสี่ หกศูนย์แปด เจ็ดหกเก้า เก้าเก้าศูนย์ หกศูนย์ห้า เก้าหนึ่งสาม ศูนย์ห้าหก แปดหนึ่งห้า หกห้าห้าครับ เจ็ดหกศูนย์ สามหนึ่งเก้า ศูนย์สามแปดครับ ห้าสองหกครับผม เจ็ดเจ็ดสองครับ อ่ะคนสุดท้าย <coughs> หกเจ็ดศูนย์จ้า มาเราดูรายชื่อผู้โชคดีทั้งเจ็ดสิบท่านกันนะครับฝั่งด้านขวานะครับผมนะ รายชื่อตรงนี้ผมจะโพสต์หน้ากลุ่มอีกรอบนะครับตอนที่ผมโพสต์ผมก็จะระบุกติกาต่างๆเอาไว้ด้วยนะครับผมนะอ่านรายละเอียดกันให้ชัดเจนนะผมเราจะได้เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ รายละเอียดต่างผมแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะผมจะโพสต์ไม่เกินห้าทุ่มครึ่งนะครับ รอบสองนะที่ผมจะโพสต์นะ กิจกรรมมีทุกวันนะผมมาลงทะเบียนได้ทุกวันเลยนะครับผมนะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้รางวัลด้วยนะครับผมนะอ่ะที่สำคัญลงทะเบียนก่อนสามทุ่มนะจ๊ะ